สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 30 กรกฎาคมปี 2566 วันนี้มีข้อมูลครับจากทางด้านของประชาชาติธุรกิจนะครับแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับดึงเงินกองทุนหมื่นล้านอุ้มเกษตรกรสู้ภัยแล้งนะครับตั้งรัฐบาลยืดเยื้อเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรสำหรับในเรื่องของการเตรียมทุนนะครับอุ้มช่วยเกษตรกรนะครับคลังกระทุ้ง 5 กองทุนหมุนเวียนเกษตร ควักเงินหมื่นล้านนะครับดูแลเกษตรกรเผชิญภัยแล้งนะครับผลกระทบจากภาวะเอลนีโญช่วงการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ได้นะครับงบกลางเหลือจำกัดนะครับเบิกจ่ายงบปี 67 ล่าช้านะครับ นายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าที่ผ่านมาครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการหารือกันว่าปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้จะเป็นผลกระทบนะครับจะมาจากภาวะเอลนีโญนะครับโดยน้ำจะน้อยนะครับส่งผลกระทบในการทำเกษตรเนี่ยมีข้อจำกัด ซึ่งขณะนี้นะครับจะมีตัวอย่างประเทศอินเดียที่ไม่ส่งออกข้าวแล้วนะครับดังนั้นจึงต้องมีการดูแลเกษตรกรนะครับที่เผชิญปัญหาภัยแล้งนะนี่ก็เป็น ข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับในส่วนของปีนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ดีครับโดยงบประมาณนะครับโดยเฉพาะงบกลางที่มีอยู่จำกัดทำให้อาจจะต้องใช้กลไกกองทุนหมุนเวียนที่มีอยู่แล้วนะครับดำเนินการช่วยเหลือเติมสภาพคล่องให้แก่เกษตรกรนะครับรวมถึงช่วยดูแลสินค้าเกษตรกรต่างๆในช่วงที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่และงบประมาณปี 2567 ยังไม่ออกมานะครับผมถ้า เราดูรายละเอียดนะครับสำหรับในส่วนของการคัดสรร หรือนะครับการโหวตเลือกตั้งนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับผมก็ถ้าเราดูนะครับรายละเอียดเนี่ยทางด้านของอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะครับก็จะมีการนัดสำหรับในเรื่องของการนะครับโหวตนายกก็เป็นครั้งที่3นะครับผมก็มีการระบุไว้เนี่ยนะครับประมาณช่วงของต้นเดือนสิงหาก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการโหวตนายกครั้งที่3นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็จับตามองกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าไปต่อยากเหมือนกันสำหรับในเรื่องของงบต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในปี 2567 ที่จะถึงนี้นะครับกองทุนที่ต้องออกแรงนะครับจะเป็นกองทุนที่มีกลไกดูแลเกษตรกรนะครับอยู่ประมาณ 4-5 กองทุนนะทั้งกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนนะกองทุนรวมเพื่อการช่วยเหลือเกษตรกรกองทุนสิ่งแวดล้อมและกองทุนหมุนเวียนเพื่อการชลประทานนะครับต้องเอาแผนที่มีอยู่ซึ่งเป็นแผนงานดูแลเกษตรกรนะครับถ้าคิดเป็นเม็ดเงินรวมๆกันครับก็น่าจะเป็นหลักหมื่นล้านบาทเลยนะโอ้โหนะครับนี่ก็คือประมาณ 4-5 กองทุนเท่านั้นนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อนิดนึงครับแก้งบปี 67 ช้านายพรชัยยังระบุด้วยว่าสำหรับแนวทางดังกล่าวเนี่ยขณะนี้ยังเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับซึ่งจะต้องหารือนะครับกับกรมบัญชีกลาง ในฐานะกำกับดูแลกองทุนหมุนเวียนและหารือกับเจ้าของกองทุนต่างๆนะครับดังกล่าวอีกครั้งนะครับทั้งนี้นะครับการจัดตั้งรัฐบาลที่ยังไม่เรียบร้อยนั้นเนี่ยนะครับจากการประเมินร่วมกับสำนักงบประมาณก็ยังคงคาดการณ์ว่าในเรื่องของปีงบประมาณ 2567 น่าจะล่าช้าราวๆ 6 เดือนโอ้โหนะฮะแน่นอนครับผมซึ่งจะมีการออกหลักเกณฑ์การใช้งบประมาณปี 2566 ไปพางก่อนนะในช่วง 6 เดือนที่ว่านี้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยหากสถานการณ์ยังไม่ชัดเจนหรือใช้งบประมาณปี 67 ได้ไม่ทัน 6 เดือนสำนักงบประมาณเนี่ยนะครับก็จะต้องปรับหลักเกณฑ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นสถานการณ์นะครับที่พ่วงนะสำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งหรือว่าโหวตนายกที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลต่องบประมาณนะครับปี 2567 ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ครับกระทรวงการคลังระบุว่าในปีงบประมาณ 2566 ที่มีการจัดตั้งงบกลางรายการเงินสำรองจากกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นนะครับในจำนวน 92,400 ล้านบาทในวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2566 คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงินดังกล่าวไปแล้วประมาณ 52,000 ล้านบาทอาทิโครงการเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับในช่วงฤดูฝนปี 2567 นะครับมาตรการในการส่วนลดอัตราค่าไฟให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยนะครับในช่วงตุลาคมปี 2565 ถึงเมษายนปี 2566 เป็นต้นไปนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับล่าสุดจากการตรวจสอบข้อมูลกองทุนต่างๆดังกล่าวเนี่ยพบว่ากองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและก็ผู้ยากจนปีงบประมาณ 2566 นะครับระหว่างวันที่ 1 ตุลาคมปี 65 จนถึง 30 มิถุนายนปี 66 กองทุนเนี่ยได้อนุมัติวงเงินให้กู้ยืมไปแล้วนะครับ 223.08 ล้านบาทคิดเป็นจำนวนผู้ได้รับอนุมัติจำนวน 300 รายโดยกองทุนมียอดเงินคงเหลือทั้งสิ้นนะครับกว่า 216 ล้านบาทนะฮะณวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ ขณะที่กองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรครับมีผลการอนุมัติเงินเพื่อช่วยเหลือสินค้าเกษตรกรปีงบประมาณ 2566 นะครับมียอดรวมทั้งสิ้น 1,154.38 ล้านบาทนะฮะณวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2566 นะครับแบ่งเป็นผลไม้นะครับ 902.35 ล้านบาทพืชหัว 70.66 ล้านบาท ประมงนะครับ 1,168.81 ล้านบาทนะครับวงเล็บรวมภาระนะครับผูกพันปี 2564 วงเงิน 14.31 ล้านบาทนะครับและข้าวนะครับ 12.56 ล้านบาทวงเล็บภาระผูกพันปี 2561 นะครับแล้วก็กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร งบล่าสุดปี 65 เหลือเงินอยู่ที่ประมาณ 2,111 ล้านกว่าบาทนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของกองทุนสำคัญเพื่อการเกษตรนะภาคการเกษตรเนี่ยนะครับมีความเสียหายเฉียดแสนล้านเลยนะครับศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยชี้ว่าผลกระทบของเอลนีโญปี 66 นะครับที่มีต่อภาคการเกษตรไทยคาดว่าอาจสร้างความเสียหายต่อพืชเกษตรสำคัญของไทยนะครับที่จะมีผลผลิตนะครับทยอยออกสู่ตลาดจำนวนมากในช่วงนี้นะครับประกอบไปด้วยข้าวนาปีมันสำปะหลังนะครับยางพาราข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันแล้วก็ผลไม้คิดรวมเป็นมูลค่าเสียหายนะครับในปี 2566 นี้ราว 48,000 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นความเสียหายในข้าวเป็นหลักนะอยู่ที่ 37,631 ล้านบาท เหลือเก็บนะครับ 80% ของความเสียหายภาคการเกษตรทั้งหมดนะขณะที่มองไปในปี 2567 นะครับตามที่ NOAA นะครับคาดการเอลนีโญจะทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าปี 2566 และก็อาจลากยาวไปถึงเดือนมีนาคมปี 2567 เลยโดยศูนย์วิจัยเกษตรไทยคาดว่าผลกระทบของเอลนีโญที่มีต่อภาคการเกษตรไทยในปี 2567 คงมีความรุนแรงขึ้นสร้างความเสี่ยงนะครับต่อผลผลิตสินค้าเกษตรให้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะพืชฤดูแล้งทั้งด้านปริมาณและก็จำนวนพืชที่เสียหายนะครับดันราคาให้อยู่ในระดับสูงโดยอาจมีตัวเลขนะครับความเสียหายมากขึ้นกว่าปี 2566 คือมากกว่า 48,000 ล้านบาทซึ่งมีความเสียหายที่มีต่อข้าวนาปังเป็นหลักนะครับรวมไปถึงพืชฤดูแล้งอื่นอย่างมันสำปะหลังและก็อ้อยที่อาจจะได้รับความเสียหายชัดเจนนะครับ นอกจากนี้นะครับด้วยสภาวะโดยรวมที่ร้อนแรงในปี 2567 อาจส่งผลนะครับเนื่องไปถึงการปลูกข้าวนาปีในไตรมาสที่ 2 ด้วยทำให้ภาพรวมในปี 67 ความเสียหายของข้าวคงมีสูงเพราะว่ามาจากทั้งนะครับข้าวนาปรังและก็ข้าวนาปีซึ่งอาจมีตัวเลขความเสียหายใกล้เคียงนะครับหรือมากกว่าปี 2558 นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดตัวนี้นะครับเดี๋ยวไงติดตามความคืบหน้านะครับอัปเดตกันในเรื่องของกองทุนหมุนเวียนนะครับเกษตรกรนะครับซึ่งก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกันเราก็ทราบกันดีนะฮะว่าภาวะร้อนนะครับหรือว่าภาวะแล้งของเอลนีโญเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมอ่ะก็เป็นสิ่งที่นะครับให้กับทุกท่านได้เตรียมพร้อมนะภาคการเกษตรก็อย่าลืมนะใครที่เพาะปลูกต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหลังจาก15วัน นะก็จะมีการลงทะเบียนนะครับเกษตรกรหรือว่าอัปเดตข้อมูลปี 2566 นะอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าถ้ามันเกิดภัยแล้งหรือในเรื่องของภัยพิบัตินะครับเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวเนื่องทำให้นะครับการเพาะปลูกเราเสียหายก็จะได้รับความช่วยเหลือจากภาคการเกษตรนะกองทุนต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมก็เป็นกำลังใจกันให้กับภาคการเกษตรทุกๆนะครับกลุ่มการเกษตรเลยทีเดียวในการที่เกิดขึ้นนี้นะครับผมเอาละนะครับภาพประมาณนี้นะครับในการอัปเดตกันเนาะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดสำหรับในเรื่องของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีผลกับภาคการเกษตรหรือรวมไปถึงกับสมาชิกของพวกเรานะก็เดี๋ยวนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ